ประเทศไทยได้มีการปรับเปลี่ยนระบบการจัดเก็บภาษีเกี่ยวกับที่ดินและสิ่งปลูกสร้างจากเดิมภาษีโรงเรือนและที่ดินภาษีบำรุงท้องที่ เป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นคือการติดต่อสื่อสารระหว่างประชาชนกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเกิดความยุ่งยากกับประชาชนที่ชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างทำให้คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เห็นชอบเรื่องการขับเคลื่อนการให้บริการประชาชนผ่านระบบ Electronic e-Service ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเห็นชอบตามที่คณะกรรมการพัฒนาระบบราชการงานบริการ Agenda จำนวน สิบสอง งานบริการ และกำหนดให้เป็นตัวชี้วัดตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของส่วนราชการที่ได้รับมอบหมาย โดยมีระบบการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเป็นหนึ่งใน สิบสอง งานบริการ ที่กำหนดให้ส่วนราชการนำไปพัฒนาเป็นระบบให้บริการประชาชนในรูปแบบ e-Service และมอบหมายให้กรมที่ดินเป็นเจ้าภาพหลัก กรมที่ดินพัฒนาและให้บริการแอปพลิเคชัน LandsMap โดยประชาชนสามารถค้นหารูปแปลงที่ดินและรายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับที่ดินได้ทั่วประเทศผ่านโทรศัพท์มือถือหรือระบบอินเทอร์เน็ตจะช่วยให้ประชาชนและภาคธุรกิจใช้เป็นข้อมูลเบื้องต้นประกอบการตัดสินใจในการพิจารณาจะซื้อจะขายที่ดินตรวจสอบพื้นที่ดินเพื่อนำไปประเมินราคาในการกู้เงินกับสถาบันการเงินและใช้ในการบริหารจัดการเกี่ยวกับที่ดินและทรัพย์สินของตนเองได้โดยเฉพาะภาคธุรกิจใช้ในการวางแผนเพื่อบริหารจัดการกับที่ดินของตนเองและที่ต้องการจะซื้อจะขายเพื่อขยายธุรกิจในอนาคตได้ปัจจุบันมีจำนวนผู้เข้าใช้งานในระบบมากกว่า เก้าสิบสี่ ล้านครั้งเพื่อให้เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีดังกล่าวกรมที่ดินจึงมีแนวคิดในการพัฒนาแอปพลิเคชัน LandsMaps ที่นอกเหนือจากการแสดงรูปแปลงที่ดินและข้อมูลที่ดินแล้วให้สามารถแสดงข้อมูลเกี่ยวกับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างและสแกน คิว อาร์ Code เพื่อติดต่อชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างกับเทศบาลนครนนทบุรีได้การลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการพัฒนาระบบให้บริการภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่เทศบาลนครนนทบุรีระหว่างกรมที่ดินกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและเทศบาลนครนนทบุรีจึงเป็นความร่วมมือระหว่างสามหน่วยงานในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในการบริหารจัดการเกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาการจัดเก็บรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพิ่มช่องทางให้ประชาชนรับทราบภาระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างรวมทั้งอำนวยความสะดวกในการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของประชาชน และเสริมสร้างความร่วมมือทางวิชาการ เทคโนโลยี และสร้างเครือข่ายการทำงานอันเป็นประโยชน์ต่อประชาชน และประเทศชาติได้อย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน